นะเอาลงเรียบร้อยแล้ว
จับเข้าจับเข้า
จับเข้าเลยบ่ เบิ่งบรรยากาศทึ่งๆเด้อครับ เห็นพอซ้ำหนึ่งเพราะว่าดวงอาทิตย์ก็กำลังสิเข้ามาใกล้แล้ว
คือว่าเพิ่นสอนนี่คือสิไก่เคียงอยู่
เอา
ครับแต่ว่า
เอาโอ้ให้คอยซอยตัดสินใจนะเหมือนกันซาเบิ่งเนาะ
ที่สร้างถึงเรา นะครับลองดูกันได้ทางด้านบน
เบิ่งเจ้าของว่าวแล้ว
มันเริ่มแผ่วบ่เจ้านี่แหละเจ้าของว่าวนี่แหละ
เจ้าของว่าว เออ
เอามา22เนาะโอเคครับรอบแรก
พอใจอยู่อ่ะ พอใจหรือบ่ไม่ถึงว่าจังนาที
พอใจ นี่คือดวงที่ได้ระดับหนึ่งครับ
ร้อยสัก
อันดับหนึ่ง ของมือนี่ครับ เพิ่นว่าเป็นว่าวอินโดครับ เฮ็ดจาก YouTube ครับเลียนแบบจาก YouTube อุ้ยคลาสสิกขนาดเลยครับ เป็นกระดาษกระสอบปูนครับ รู้สึกว่าสิแปลกตากว่าหมู่เลยครับนี่ ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับมื้อนี้ พาทีมงานโขงโนนบกมาแข่งว่าวครับ มีทั้งบังวีครับคู่ลิงครับ <laughs> ก็มี อดีตสอบต.ครับเพิ่นก็มาให้กำลังใจครับ ทีมงาน หลายดวงครับ บรรยากาศกับประมาณนะครับนี่คือว่าวโซนทางบ้านโค้งโน่นบกเฮาครับ1 2 3 4 5 6 6ดวงครับนี่เดี๋ยวไปเบิ่งของบ้านอื่นนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ อันนี้เป็นว่าวอีกบ้านใกล้เคียงครับถือว่ามา สานสัมพันธ์ที่ดีกันครับมื้อนี้ครับเซียนว่าวทั้งหลายแหล่ครับอุ้ยคลาสสิกขนาดเลยครับ เป็นกระดาษกระสอบปูนครับ รู้สึกว่าสิแปลกตากว่าหมู่เลยครับนี่ สายาเพิ่นนี่ หาปลากับม้าแท้ๆได้ครับนี่ผู้นี้นี่ตึกแหนี่ว่ามันโยนลงไปนี่บ่พลาดแต่เครือพุ่นละนี่ ปีที่แล้วก็ได้ถ่ายเพิ่นอยู่ปีนี้เพิ่นสิแก้มือใหม่อยู่เพิ่นสิเอาคักๆอุ้ยพูด บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับเป็นแบบเบิดๆบ่มีหยัง เดี๋ยวสิได้เห็นกัน
ไอ้เจ้าหนีแล้วนาเกียรติ
แม่นบ่โอ้
ไอ้เจ้าหนีแล้ว
เออ
ไอ้ดอนไอ้ดอนเนี่ย
ก็ดีดี นี่ก็อีกทีมงานหนึ่งครับ โอ้เท่คลาสสิกไปอีกแบบครับนี่เป็นว่าวผา ลูกเพิ่นนี่สิเฮ็ดแบบ จักสิว่าคือหยังว่าวอินโดบ่โอ้นี่คือว่าวอินโดว่าซั่น
เบิ่งจากใน YouTube เลยมา
อ๋อมาประยุกต์ใส่เนาะ โอ้ครับครับครับเอา ว่าวอินโดกับ สู่กับว่าวอีสานบ้านเฮาคือกันปีนี้เอาจักสิเป็นจังไดล่ะครับเดี๋ยวจะเบิ่งกัน
ครับในการแข่งว่าวพื้นบ้านนะครับ
โอ้ย
ว่าสิงเสือเนี่ยไปแล้วพอกันมื้อนี้ครับอยู่สนาม
เอา บ่ บ่ฮอดกันดอก
บ่ธรรมดาครับ
เอียงเอาไปเอามัน เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
กำลังดี ว่าเสียงมาเสียง
ตอนนี้ประมาณ1 นาทีครับ
ของเราครับ
ยังมีเวลา ยังมีเวลาพอสมควร ขึ้นไปเรื่อยๆครับยังขึ้นไปเรื่อยๆ ยังแต่ชื่อว่า
ในเวลา5 นาทีครับ
ทำท่าอยากถอยครับ
นะครับ
เบิ่งบรรยากาศทึ่งๆด้วยครับ เห็นพอซ้ำหนึ่งเพราะว่าดวงอาทิตย์ก็กำลังสิเขามาไกลนะ
คือว่าพุทธสอนนี่คือสิไก่เชียงอยู่นี่อยู่ครับแต่ว่า
เอา เอาโอ้
วงแรกนะครับ
เอาเจ้าตัดสินใจเบิ่งแล้วมันบ่น่าสิเกินหันแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ เอาเป็นว่า
เอาละ แล้ว
มันคือใน
แต่ว่าจะมาล่มโยกไปโยกเหนือเพราะว่าล่มไปที่ทางที่มันออกที่ตกนะครับล่มถึงกันได้ทางด้าน
22 รอบนี่ ให้คอยซอยตัดสินใจนำเหมือนกันซาเบิ่งเนาะ
เบิ่งเจ้าของ
บนครับ
มันเริ่มแผ่วบ่เจ้านี่แหละเจ้าของว่าวนี่แหละ
ว่าวแล้ว เจ้าของว่าว เออ
มา22เนาะโอเคครับรอบแรก
พอใจอยู่อ่ะ พอใจหรือบ่
พอใจ
ฮะ
บ่เกี่ยวครับเขาให้เวลาถึง5 นาที
หา
ลมแห้งแห้งเดือดได้เจ้าประมาณนั้นแหละนั่นบ่ที่ละเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหครับวินาทีครับลุ้นครับ
ว่า
<coughs> บืน
หานาที สำคัญ โมแน่นอนดอก
โอ้
พอใจป่ะครับหาที่เก่านี่พอใจใจเติบก็ยังดีเลยสำคัญ
เอาครับ ตอนนี้กะ ปล่อยเรียบร้อยเบิดแล้วครับถึงวาวหางวาวกุดครับมื้อนี้ถือว่าเป็นเทื่อแรกครับได้ มารวม ประสบการณ์นำกันครับเป็นเทื่อแรกครับ นี่คือดวงที่ได้ระดับหนึ่งครับ
ร้อยสักฟังที่มันออกนะครับ
นี่ครับอันดับหนึ่ง ของมือนี้ครับ เป็นว่าเป็นว่าวอินโดครับ เฮ็ดจาก YouTube ครับเลียนแบบจาก YouTube
เดี๋ยว หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคไปหนึ่งโมเดิร์นโมเดิร์นโมเดิร์น
ว้าวงาขวงเลย
โมเดิร์นโมเดิร์นเดี๋ยว แสงมา
ครับการเรียนครับพี่น้องคนมากวาวนะครับนำวาวมาร่วมกันมาถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับหลังจากนั้นผมจะประกาศผลคะแนน การตัดสินกับแต่ละประเภท นะครับความสูง51 เซนติเมตร ประเภทว่าวหางนะครับ
การครับการสภาครับมอบรางวัลให้กับ ระดับที่4ครับเทศบาลตำบลโพไซครับ ระดับที่4ครับความสูง51 เซนติเมตรครับ ประเภทว่าวหาง
โอเคอยู่
นะครับ เทศบาลโพไซนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับอันดับที่ 3ประเภทว่าวหางนะครับ
ตบมือก่อน
เรียนเชิญนาย2ชยประตูความสูง52 เซนติเมตรครับเป็นผู้รับเจ้าของว่าวครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนซ่องเธอสันเด้อ เรียกยางเรียกหนึ่งเอามาก่อน
ครับอันดับที่3ครับนายสองแยมสู
อย่าหลงซองเด้อ
เรียนเชิญ นายปริญญาโพสีเป็นผู้มอบครับ
อย่าเผาอย่าเผา
บ้านครับ
ผ่านไม่ได้
โอเคโอเค
ครับอันดับที่3นะครับนายสองแยมสู ครับลำดับที่2ประเภทว่าวหางชนะเลิศ นะครับ ประเภทว่าวหางอันดับที่2ครับ วัดบ้านนองวานเรียนเชิญท่าน ร้อยตรีสมิธลุมบุดาเป็นผู้มอบครับ
มอบไปครับนี่อาจารย์
ยังอาจารย์
วัดบ้านนองวานนะครับความสูง53เซนติเมตรครับ
มีหางหรือไม่มีหาง
โอเค
ประเภทว่าวหางนะครับ
ด้วยบ่ตัววายบ่ตัวที่หนึ่งครับ
ครับประเภทว่าวหางชนะเลิศอันดับที่1ความสูง60เซนติเมตร ได้แก่ว่าวของนายไพศาลพาเลิศบ้านนุ่มคำครับพร้อมด้วยรางวัล
โอ้ย
เงิน1,000 บาทครับ
โอเคโอเค
ครับ ประเภทต่อไปครับว่าวไม่มีหาง ลำดับที่4คุณเรวัต ลุกจันทร์ความสูง59เซนติเมตรบ้านนนบกครับ ต่อใจ ลำดับที่4ครับ ครับให้ท่านรองศรีนาคสิงห์มอบ2รางวัลเลยนะครับลำดับที่3ครับคุณบังวี ความสูง59เซนติเมตรเท่ากันครับของร่วมกันนะครับลำดับที่3กับลำดับที่4ครับ ให้ไปแบ่งกันด้วยเหรอเงินพอกันด้วยเหรอ ครับขอบคุณครับ ลำดับที่2ประเภทว่าวไม่มีหาง ได้แก่คุณไก่นูตาลความสูง62เซนติเมตรครับ
อะไรทางอื่นเอาวางมานะ
ว่าหมายให้คุณเรวัต จันทชาลีผู้รับรางวัลครับ
นายกมานายกมา
เถือกอยู่บ่เถือกอยู่บ่
ร่องชนะเลิศร่องชนะเลิศ ร่องชนะเลิศระดับที่2กับที่3
3
หลายขวดแล้วมาพี่
แม่น ของผมหล่นแล้วครับ
อย่าพึ่งเมื่อ
ครับลำดับที่2นะครับคุณไก่โนนตาลหรือว่าทีมงานอิง นะครับ
โอ้ยหัวหน้ายิงสุดยอดดี
ความเที่ยงตรง
โอเค
สุดยอดสุดยอด
ครับลำดับที่1ครับเรียนเชิญท่านนายกนะครับ พร้อมถ้วยรางวัลนะครับชนะเลิศว่าวไม่มีหางลำดับที่1
โอ้บอกไปเลย
ได้แก่ นายลังสมตัวนานครความสูง63เซนติเมตรครับเรียนเชิญ
เอาลังมากมา
ลำดับที่1ครับพร้อมถ้วยรางวัลครับว่าวไม่มีหางนะครับ
เส้นเส้นก็ได้เนาะ
1,000 บาท
พร้อมเงินสด 1,000 บาทครับ
มาช่วยวางกันก่อนโอ้ตายปะนี่
สุดยอดสุดยอดครับ
เดี๋ยววะเฮ็ดวาวนะ
ไม่ได้ลายเลยเนาะ
มาเบิดทั้งเบิดไปนี่ครับมา
ถ่ายรูปร่วมอีกครั้งหนึ่งครับ จับเข้าเด้อจับเข้า มา เรียนเชิญครับ ว่าว
อาจารย์ก็
ที่เข้าร่วมการแข่งขันครับถ่ายรูปครั้งหนึ่งครับ
นะเอาลงเรียบร้อยแล้ว
จับเข้าจับเข้า
จับเข้าเลยบ่ โอ้ยจูเหนือได้ลงมาแล้ว
ว่าวเฮ็ดให้ได้ที่หนึ่งว่าวเจ้าของบ่ได้ ได้เก็บดอกว่าขอบคุณ